ดึง เอาดึงดึง เอา โอ้มันบ่ขึ้นโอ้พี่น้องครับไม่ขึ้นครับ โอ้ ดูแม่นครับแม่แต่ยักเที่ยวแล้วมั้เนี่ย
93เที่ยวครับ
93เที่ยวแล้วโอ้ย อายุยักปีแล้วเนี่ย
14ครับ
14บ่เรียนบ่
เรียนครับ
เรียนอยู่เอ้าคือบ่ไปเรียน
โรงเรียนยังบ่เปิดครับ
โอ้โรงเรียนบ่เปิดครับโรงเรียนเป็นโควิดเนาะ นี่ครับ หาอาชีพเสริมครับเด็กน้อยแบบนี้สมควร อันส่งเสริมครับ อยู่มอใด
ม.2ครับ
โอ้ม.2ครับของครูยัง ของครูยังครูผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
โอ้ครูผู้ชายครับเลยบ่อยากบอกครับคันครูผู้หญิงนี่สิถามอยู่ครับบ่อยากต่อครับ โอ้ ธรรมดาครับหนุ่มอินดี้ครับธรรมดาครับเกือบอีคีบนะครับย่างดีครับ โอ้มื้อนี้ครับขยันดีๆครับซื้อไว้จังไหนวะ
เอ็มครับ
ซื้อเอ็มครับโอ้น้องเอ็มนะครับมื้อนี้ก็มา หาเงินนะครับส่งค่าเทอมเราเรียนเจ้าของนะครับผมโอ้น่าสนับสนุนครับนี่ครับ มาเฮ็ดงานกับทีมหยังก็
พระสุวรรณครับ
ขสุวรรณครับโอ้ครับ นี่แหละครับทีมใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะ โคตรอยู่พูนครับจ้างพูนเนาะครับเนาะ ประเด็นพี่น้อง จมครับจมครับอู้ ทำไมลงไปอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยโย นี่ครับ ทางมีมาลงครับจะมาลงทางนี้ครับโชว์ความแรงครับ <laughs> โอ้ ดันครับ ดันเปิดท้ายออกแล้วก็ดึงขึ้นนะครับผม โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ มัน เฮ้ยยังจะดันไปหน้าอีกนะครับผมไม่ถอยนะครับ ถอยแล้วครับ ถอยครับ เดี๋ยวดันดินออกก่อนครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับแรงนะครับ แต่กระจายเอาดินออกจากตูดนะครับ โอ้ดูเดือดมากเลยครับตอนนี้ครับโอ้โห คูโบต้า45แรงตัวนี้มันได้ใจจริงๆครับเสียงแสบแก้วดากจริงๆครับโอ้ ครับ มาแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ จะขึ้นยังไงครับ ขึ้นไหวไหมครับเอาขึ้นบ้างบ้านนี่ เออ ไม่ขึ้นครับ มันจมไปแล้วครับต้องดึงครับ โอ้ ครับ ต้องดึงครับ โอ้พี่น้อง เอ๊ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ เห็นมาแบบเนิบๆไม่แรงนะครับไม่ใช่นะครับโอ้ต้องดึงครับ ครับดึงแล้วครับ มีขอเกาะปนอโอ้มีครับ เกาะฝาท้ายเลย ครับมีของเกาะครับ โอ้มีตัวเกาะอยู่ครับนึกว่าไม่มีของเกาะนะครับแหม โอ้สีดึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตั้งมุมกล้องไม้ก่อนครับ โอ้ลงไปยังไงครับ ดี นะครับ ใจตัวจูเกาะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้ แรงอีเลยใจอีหลีวะ ทางมีลงไม่ลงครับจะไปลงทางนี้เลยครับอยากไปทางลัดครับ เอาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับ โอ้พวกขึ้นครับพวกขึ้นดอก ต้องสองคันครับอย่างนี้ โอ้ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับโอ้พี่น้อง ช็อตเด็ดเลยช็อตเด็ดเลย โอ้ ดึงยังไงครับ ครับโอ้ เจ้าเรนเจอร์นะครับฮีโน่ครับจะมาดึงให้ครับ โอ้ เดี๋ยวดูนะครับ ผมว่า <laughs> โอ้เกือบหนีบบักเด็กหน่อยโอ้ยตายตายหนีบขี้แตกเลยเนี่ยนี่คันหนีบนี่ <laughs> โอ้จมมากครับจมแรงด้วยครับ โอ้ระวังมันไปถูกดินมันเข้าไปอั้นเข้า ใบพัดลมนะครับ มีส่วนนะครับเสียวเหมือนกันนะครับผม โอ้จมแห้งครับพี่น้องครับ เทจังได้มาเทครับเทเนี่ยครับเทตะเลือดตะเลยครับ โอ้ <laughs> เอาลองดูครับ โอ้ ครับโอ้ไปแล้วครับ โอ้ดึงดึง เอาดึงดึง เอา โอ้มันบอกขึ้นโอ้พี่น้องครับไม่ขึ้นครับ เอาจอดเดียวดีกว่าครับ โอ้มันติดครับล้อมันรื่นครับ โอ้ไม่ได้ครับ ไม่ขึ้นครับ เดี๋ยว เอารถไถรถคันใหญ่เรามาดึงให้เรามาดึงให้ สงสัยต้องใช้เจ้า ยักษ์เขียวครับจอห์นเดียครับนู่นครับ ฝั่งนู่นครับกำลังจะมาครับ โอ้ ครับมาแล้วครับ เสียนาดนะครับก็จะมาช่วยนะครับผม ครับดูครับมาแล้วครับยักษ์เขียว นี่โซวะ โอ้ โอ้คลิปนี้มันครับ โอ้เดี๋ยว เอาครับโอ้ตอนนี้ก็จะดึงครับ เจ้ายักษ์เขียวครับจะดึงครับไปแล้วครับ โอ้ โหอย่างนี้ครับมันถึงจะถูกต้องครับนี่ครับ โอ้ เจ้ายักษ์เขียวครับ เอ้ อย่างนี้มันได้ใจครับนี่ครับมันต้องของแท้ครับนี่ครับโอ้ยกโป้ตลอดครับยิ้มนะครับยิ้มแก้วเก๊กเซ่ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ตามเพลินๆกันนะครับโอ้ลงไปนะครับลงไปเยอะเลยนะครับสำหรับเจ้าเดก้าตัวนี้นะครับผม โอ้ แรงครับแรงครับได้ใจครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับคันนี้ครับ ยี่ มาแบบเปิดวอมาเลยครับ ฉุกเฉินครับโอ้ยมาแล้วครับมาแบบนิ่มๆนะครับ <laughs> โอ้พี่น้องไอ้เบิ่ง มาแบบนิ่มๆครับโอ้ย ไม่ต้องบืนมากครับดูครับ มาแล้วครับ อ้อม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 โอ้โห ครับมานิ่มๆฟุโซ่อีกแล้วครับ โอ้รู้สึกว่าบริษัททีมนี้ ก็จะเล่นแต่ ฟุโซ่ทั้งนั้นเลยนะครับผม ดูครับ โอ้ ดูครับมาแบบนิ่มๆครับไม่ได้บืนมากนะครับเหยียบนิ่มๆมาเลยครับ มาแล้ว โอ้เสียงครับเสียงเทอร์โบได้ใจจริงๆครับ โอ้ พี่บอยเอ้ย ถอยเอาละซ้ำนี่ละเดี๋ยวสิลงไปหุ่นเดี๋ยวสิหงายท้อง <laughs> โอ้ เครื่อง 6M60 นะครับผม ครับ โอ้เสียงไหม เสียงหวานนี่เลยครับ มาแบบนิ่มๆครับให้ดูนะครับ เอา เหยียบได้เหยียบได้เหยียบเหยียบเหยียบมันแล้วครับเหยียบอีกครับ โอ้หมดแล้วครับผม โอ้ดีแกครับคอยดูครับคอยดูครับ เอาแล้วครับ เสเคนะครับเสเคนะครับโอ้บดีดแกครับรอบนี้ไม่มีดีดแกครับปกติจะดีดแกครับรถคันนี้แกหวานมากเลยนะครับผมสามชานะครับ พี่ ยอมดีดให้หมูกันเลยเนาะแหม ครับก็ไปแบบนิ่มๆนะครับโอ้ ไม่ต้องแคะครับเที่ยวนี้ผมว่าไม่ต้องแคะแล้วหมดแล้ว กลับแล้วครับ